ชาวกัมพูชาหนีความอดอยากทะลักเข้าไทยอีกแล้วโฆษกกระทรวงแรงงานกัมพูชาขอร้องอย่าหนีเข้าไทยเลยนะหางานทำในบ้านเราดีกว่า ครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่โดยหนังสือพิมพ์ The Nation ภาคภาษาอังกฤษของประเทศไทยของเรานะครับซึ่งมีชาวกัมพูชาประมาณสามสิบคนครับลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายเข้ามาในประเทศไทยของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วนี่ไม่รู้ว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่และเป็นจำนวนที่เจ้าหน้าที่ของเราจับได้เนี่ยเล็ดลอดมาในไทยเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าชาวกัมพูชากลุ่มนี้ครับอ้างความอดอยากที่ตัวเองต้องได้พบหาเงินหางานในกัมพูชาไม่ได้อาหารไม่เพียงพอต่อการบริโภคจึงจำเป็นจะต้องอพยพครัวเรือนของตัวเองเข้ามาทำงานในประเทศไทยก่อนหน้าที่จะมีสถานการณ์สู้รบกันระหว่างชายแดนไทยและกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมานะครับชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ที่ลักลอบเข้ามาทำงานในประเทศไทยของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่มาทำงานตัวคนเดียวส่งเงินกลับบ้านไปให้ลูกให้เมียให้ครอบครัวให้พ่อให้แม่นะฮะบางคนก็มาถูกกฎหมายบ้างมาผิดกฎหมายบ้างแต่ตอนนี้ครับเนื่องจากมาถูกกฎหมายไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่าด่านชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชานั้นปิดตัวลงไปครับทำให้ชาวกัมพูชาเหล่านี้ไม่มีทางเลือกครับเมื่ออยู่ในประเทศหาได้ไม่พอกินหาได้ไม่พอจ่ายหนี้พวกเขาจึงเลือกวิธีที่จะลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายเข้ามาทำงานในประเทศไทยของเราแทนหลายคนอาจจะสงสัยนะครับในเมื่อกัมพูชามีความสัมพันธ์อันดีกับทางฝั่งของเวียดนามทางฝั่งของสปป.ลาวทำไมคนเหล่านี้ถึงไม่เลือกที่จะเดินทางไปทำงานในสปป.ลาวหรือในเวียดนามแทนต้องบอกก่อนนะครับอันดับแรกตำแหน่งงานในสปป.ลาวนี่ก็ไม่ได้ดีกว่ากัมพูชาสักเท่าไหร่ครับส่วนในฝั่งของเวียดนามครับเวียดนามไม่มีนโยบายรับแรงงานต่างชาติเข้าไปทำงานในประเทศของตัวเองนะฮะถ้าจะไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าจะไปหางานทำเนี่ยไม่ได้นะครับตัดกลับมาที่กลุ่มชาวกัมพูชากลุ่มนี้ครับซึ่งแน่นอนว่าเขาเนี่ยพาครอบครัวคือเทครัวอพยพออกจากกัมพูชากะว่าจะมาอยู่ฝั่งไทยยาวๆนะฮะขนเอาลูกเด็กเล็กแดงคนในครอบครัวลูกเมียเอามาหมดครับโดยเมื่อวันที่สิบสองมกราคมที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็ตำรวจที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยก็ได้สกัดจับชาวกัมพูชาสามสิบคนอย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะฮะว่าได้ลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายเข้ามาทำงานในฝั่งของประเทศไทยของเราโดยทางสื่อครับก็ได้ติดต่อไปหานายซันเมคาครับซึ่งเป็นโฆษกกระทรวงแรงงานของกัมพูชาโดยทางนายซันเมคาเองก็ได้ชี้แจงว่าเรื่องนี้เป็นความจริงเขาได้รับการรายงานมาแล้วโดยกระทรวงแรงงานนั้นมีการอำนวยความสะดวกแล้วก็ติดต่อไปทางฝั่งไทยแล้วว่าได้โปรดช่วยปล่อยแรงงานชาวกัมพูชาทั้ง สามสิบ คน และทางฝั่งไทยก็ได้ชี้แจงว่าจะมีการดำเนินคดีก่อนที่จะส่งตัวกลับอย่างไรก็ตามโฆษกกระทรวงแรงงานของกัมพูชานะครับได้ชี้แจงและขอร้องให้ชาวกัมพูชาเนี่ยได้โปรดพิจารณาหางานทำในประเทศได้โปรดอย่าเสี่ยงลักลอบผิดกฎหมายข้ามแดนเข้าไปทำงานในประเทศไทยเลยนะฮะแอดเชื่อว่าอย่างหนึ่งนะครับถ้าหากชาวกัมพูชาเหล่านี้นะฮะมีทางเลือกนะครับสามารถหางานทำอยู่ในประเทศของตัวเองได้ไม่อดไม่อยากไม่ลำบากเขาคงไม่เลือกที่จะลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายเข้ามาอยู่ฝั่งประเทศไทยของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าหากเขามีอิสรภาพเพียงพอเขาก็คงจะเลือกอยู่ในประเทศของตัวเองนะครับคือตอนนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์แรงงานในกัมพูชาเนี่ยมันแย่มากนะฮะหลังจากกัมพูชาประกาศปรับค่าแรงขึ้นช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับเป็นสองร้อยสิบดอลลาร์ต่อเดือนหรือประมาณ หกพัน กว่าบาทเนี่ยก็ทำให้นายจ้างหลายคนนะครับติดค้างค่าจ้างแรงงานจนถึงขั้นบางคนเนี่ยจะยกเลิกการประกอบกิจการโดยมีข่าวว่าบริษัทของจีนและเกาหลีใต้ที่อยู่ในกัมพูชาเนี่ยเลือกปิดกิจการไปแล้วหลายรายนะครับหลังจากที่สื่อของกัมพูชาครับได้รายงานเรื่องนี้ออกไปนะฮะชาวกัมพูชานี่ก็โอ้โหเป็นเดือดเป็นร้อนครับออกมาตำหนิต่อว่าแล้วก็กล่าวหาเพื่อนร่วมชาตินะครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดีกว่านะฮะว่าพวกเขานี่จะมีความรู้สึกมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าพี่น้องชาวกัมพูชาทั้งหลายได้โปรดขอร้องละถ้าหากคุณขาดงานหรือมีเงินเดือนที่ไม่เหมาะสมได้โปรดติดต่อไปหาเจ้าหน้าที่ของกระทรวงแรงงานของเรานะที่เบอร์หนึ่งสองเก้าเจ็ดรับรองเขาจะหางานทำให้คุณได้แน่นอนเขมรของเราจะต้องช่วยกันไม่ทิ้งชาวเขมรแน่นอนคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าหากเขามีบ้านที่ดีเขาคงไม่ลักลอบข้ามชายแดนไปฝั่งไทยหรอกทำไมหลายๆคนที่ออกมาคอมเมนต์เนี่ยถึงได้แสดงความโง่ขนาดนี้หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าเพิกถอนสัญชาติพวกมันเลยดีกว่าใครที่ลักลอบเข้าไปทำงานในประเทศไทยน่ะถอนสัญชาติมันเลยอีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าเขาคงอยากได้งานดีๆละมั้งเขาคงคิดว่าสังคมของประเทศไทยนะอาจจะช่วยเหลือพวกเขาได้เขาคงไม่อยากทำอะไรแบบนี้หรอกลองถามใจตัวเองดูสิว่าสังคมของกัมพูชาในปัจจุบันนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของตัวเองแล้วแทบจะไม่มีใครรับผิดชอบเรื่องของคนอื่นได้เลยหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าคนพวกนี้ก็แค่คนโง่ๆที่เป็นภาระของคนในชาติเท่านั้นหลังจากนั้นคนที่มาตอบกลับก็ตอบกลับอีกทีนะฮะโดยบอกว่าเฮ้อนี่แหละสังคม toxic ของกัมพูชามันไม่ได้เป็นอะไรที่ดีต่อสังคมเลยฉันเห็นแล้วว่าสมองของคุณนั้นมันก็แค่เน่าเน่าเท่านั้นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าได้โปรดอย่าเหยียบย่ำชาวกัมพูชาด้วยกันทั้งที่รู้กันดีว่าทหารไทยบุกรุกเข้ากัมพูชาแต่ทำไมเขาถึงยังเลือกที่จะไปทำงานในประเทศไทย แต่คนที่มาคอมเมนต์นี่ชื่อไทยเลยนะฮะคือชื่อของเขาเนี่ยชื่อไทยเสาแก้วนะฮะก็เป็นทหารของกัมพูชานะครับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่รู้ว่าสมองของคนพวกนี้มันทำด้วยอะไรทำไมมันถึงแสดงความอ่อนแอให้ศัตรูได้เห็นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเขาคงไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรหรอกเนาะกระทรวงก็ไม่แทรกแซงอะไรเลยผลพวงเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากคนที่ไม่อยากอยู่ในกัมพูชาแล้วเพราะฉะนั้นก็ไล่มันออกไปคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัยเท่าบ้านเราหรอกดินแดนของเราเองที่ที่คนเขมรควรอยู่ทำไมมันถึงมีแต่เรื่องปัญหาปากท้องจนทำให้คนพวกนี้เลือกที่จะไปอยู่ที่อื่นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจับได้ไม่ต้องถามเอาความเข้าใจนะไม่ต้องให้มันกลับมาอยู่ในประเทศของเราแบบสะดวกสบายจับพวกมันติดคุกให้หมดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสถานการณ์จริงไทยจับแล้วก็จะส่งกลับมาแล้วคนพวกนี้ก็จะลักลอบเข้าไปในไทยอีกครั้งคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่จำเป็นต้องมาอ้างเรื่องนมลูกพูดมาได้ยังไงว่าอยู่ในประเทศของเราไม่เพียงพอกินถ้าอย่างเป็นอย่างนั้นก็จะทำให้คนอื่นดูถูกเราไม่จบสิ้นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคนพวกนี้คงไม่กลัวตายหรอกมั้งถึงออกไปนอกประเทศในคนอื่นจับได้โปรดอย่าปล่อยมันกลับมาคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจับพวกมันเข้าคุกให้หมดเลยไอ้คนไม่รักชาติพวกนี้หลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าโอ้โหแต่งตัวเป็นเจ้าหน้าที่ของกัมพูชาแต่สิ่งที่คอมเมนต์ออกมาโคตรห่วยแตกคนประเทศกูมันเป็นอย่างนี้หรือวันนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเก็บไว้ที่ฝั่งไทยนั่นแหละไม่ต้องปล่อยมันกลับมาที่บ้านเกิดมันอยากได้ค่านมใช่ไหมให้มันติดคุกหาตังเลี้ยงลูกอยู่นั่นแหละคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอย่าเพิ่งพูดถึงผลลัพธ์เลยพี่น้องชาวกัมพูชาต้องช่วยกันก่อนคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันช่างน่าเศร้าจริงๆชีวิตคนเขมรของเราเนี่ยอีกคอมเมนต์หนึ่งนะฮะบอกว่าเพื่อประโยชน์อะไรการเดินทางไปในไทยต้องการชีวิตที่ดีขึ้นอยู่ในกัมพูชามันก็ดีคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเรียบร้อยคนเขมรของเรากลับกลายไปเป็นคนโง่ในฝั่งไทยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันช่างน่าเสียดายจริงๆเลยนะครับที่คนเหล่านี้ไม่รู้จักรักประเทศของตัวเองคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าเขาไม่เชื่อฟังรัฐบาลก็ควรจะปล่อยให้เขาติดคุกอยู่ฝั่งไทยซะไม่ควรให้ไทยปล่อยตัวกลับมาคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจับมันเข้าคุกให้หมดเลยพวกมันนะทำให้ประเทศของเราเสียหายและอับอายงานในประเทศของเรามีเป็นหมื่นอัตราเงินเดือนก็ปรับขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมเนี่ยปีนึงขึ้นมาตั้งสองดอลลาร์คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเรียนในเขมรแต่ไม่เคยตระหนักเลยว่าเขมรของเราคือดินแดนที่เหมาะสมที่สุดกฎหมายระหว่างประเทศและสงครามที่เสียมทำกับเรานั้นมันคือการปล้นแผ่นดินถึงตอนนี้แล้วยังไม่เห็นเนื้อแท้ของพวกเสียมอีกเหรอว่ามันคือประเทศที่ชอบกลืนกินเลือดเนื้อของคนอื่นประเทศที่ไม่ธรรมดาอย่างไทยเนี่ยมันไม่ควรจะมีอยู่บนโลกด้วยซ้ำมันควรจะกลายเป็นคนที่อดอยากแต่ทำไมสิ่งนี้มันถึงตกอยู่แต่กับคนเขมรของเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าหนังสือพิมพ์ของไทยออกข่าวแบบนี้มาบ่อยครั้งฉันไม่เชื่อหรอกว่ามันจะเป็นข่าวจริงทั้งทั้งที่เจ้าหน้าที่ของกัมพูชายอมรับว่าจริงนะฮะแต่ก็ยังมีคนกัมพูชาไม่เชื่อว่าจริงนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจับพวกมันเข้าคุกให้หมดอย่าปล่อยให้พวกมันข้ามชายแดนเสียมมานะปล่อยให้พวกมันติดคุกอยู่ฝั่งนั้นแหละคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากูอยู่บ้านกินเหล้าเล่นเกมไม่เห็นจะมีอะไรเลยไหนบอกว่าเราอดอยาก คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันก็แค่สงสัยว่าทหารไทยเข้าไปจับคนพวกนี้ออกมาจากในป่ามันหมายความว่าคนพวกนี้ข้ามไปฝั่งไทยหรือยังป่าตรงนั้นน่าจะยังเป็นของกัมพูชานะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันคิดว่านี่ไม่ใช่การข้ามแดนผิดกฎหมายหรอกคนพวกนี้เนี่ยแค่อาศัยอยู่ใกล้ประเทศไทยต้องการจะไปหางานทำในไทยบ้างแล้วก็กลับมาอยู่บ้านตัวเองมากกว่ามันไม่น่าจะใช่ความจริงหรอกเพราะว่าเราไม่มีวีซ่าคุณลองคิดดูสิคนกัมพูชาของเราจะอยากออกจากประเทศทำไม คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ารัฐบาลของเราเนี่ยมัวแต่ยุ่งวุ่นวายอยู่กับเรื่องพวกคนหัวแข็งทางการเมืองแต่ทำไมไม่ยอมจัดการเรื่องงานให้กับคนในประเทศคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้ามันผิดกฎหมายก็จับคนพวกนี้เข้าคุกเอาให้มันอยู่ในคุกฝั่งเสียมนั่นแหละไม่ต้องให้มันกลับมาแต่เรื่องของมอเตอร์ไซค์ทหารของเราเสียมต้องคืนให้เราเรื่องนี้มันสำคัญกับคนกัมพูชาคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่น่าเข้าไปช่วยพวกนี้เลยเขมรของเราน่ะควรจะช่วยแต่คนที่รักชาติของเราเท่านั้นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ายิ่งมองออกไปก็ยิ่งแย่เหตุการณ์ทั้งหมดมันยิ่งจะแย่ไปเรื่อยๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าจับได้ไม่ต้องปล่อยมันมาให้เสียมยิงพวกมันทิ้งเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทำไมต้องปล่อยให้คนพวกนี้กลับมาในประเทศของเราถ้าไม่เสียมถึงพูดแบบนั้นทำไมไม่ขังคุกเอาไว้ฝั่งไทยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเรียบร้อยอวดความโง่ของคนในประเทศจนได้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าได้โปรดละพวกทหารไทยลุกล้ำเข้ามาในดินแดนของเราอย่างน้อยก็สามฟุตเราควรจะบุกกลับไปไหม ครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะฮะที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวคราวของชาวกัมพูชานะฮะที่แอบลักลอบเข้ามาทำงานอยู่ในฝั่งของประเทศไทยของเรานะครับและก็แน่นอนว่าการกระทำแบบนี้เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับตอนนี้ไทยเราปิดด่านและระงับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับกัมพูชาเพราะฉะนั้นไม่มีการเจรจาเรื่องของแรงงานเพิ่มเติมส่วนคนที่ยังทำงานอยู่ในประเทศไทยครับก็ยังคงทำงานอยู่ได้จนครบอายุสัญญาซึ่งจะหมดในวันที่สิบสามพฤษภาคมนี้นะฮะหลายคนก็หวั่นครับว่าตัวเองจะต่ออายุหนังสือทำงานไม่ได้นะฮะแต่ทางฝั่งไทยของเราก็บอกว่าจะอนุญาตให้ต่อได้นะครับสำหรับใครที่มีที่พำนักชัดเจนก็จะสามารถต่ออายุหนังสือทำงานได้นะฮะแต่ชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ก็ยังไม่พอใจนะครับแล้วก็รู้สึกว่าคนพวกนี้เนี่ยไม่รักชาติเอาซะเลยสมควรที่จะจับติดคุกให้หัวโต เอาติดคุกอยู่ฝั่งไทยนั่นแหละไม่ต้องส่งมากัมพูชานะฮะซึ่งจริงๆไทยเราเนี่ยเมื่อดำเนินคดีเสร็จเรียบร้อยก็จะมีการผลักดันกลับนะครับไม่อนุญาตให้พำนักอยู่ในประเทศของเรานะถึงแม้ว่าจะเป็นการถูกจำขังก็ตามนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ